ว้ายว้าย โอ๊ยโอ๊ยเหี้ย โอ้ยข่วยเอ้ยกูจะขึ้นบนบ้าน เฮ้ย ได้ไงวะ เฟี้ยว เฟี้ยวหรอ เฟี้ยวหรอ เฟี้ยวหรอ
ตกใจไปด้วยเลย
เออ จริง
อยู่คนเดียวหรอครับ
อยู่คนเดียว หมั่นไส้ว่ะแม่ง
พี่ครับ
โอ๊ยโอ๊ยเหี้ย เอา เอาพี่ไม่ลง พี่ไม่ลง เห็นไว้น้อง เห็นไว้ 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 สาธุ
พี่นอนกี่ทุ่มครับ
เออไม่รู้เหมือนกัน พี่จีพี่จีก็ขอจอให้นะ นอนเนียนเลย
พันละครับ
สามพันไม่เอา เอาหนึ่งหมื่นค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ใครเข้ามาแล้วนางขอทุกคนฝากขอจอให้นางด้วยนะคะ อ่าฮะ เราสามารถเก็บไอ้พวกแบบไอ้นี้ไปทิ้งด้วยไหมแบบไม่ให้ใครเก็บตามอะ
เก้าพันแล้ว
เวอร์ห้าห้าพันเองของเรามันขึ้นห้าพันเอง ปาไปเล่นสไน เอ็ม สองสี่ เอ้ยเหมือนเห็นไม่ใช่สไนหรอ พี เก้าศูนย์ ขอบคุณหนึ่งหมื่นใจจากพี่ๆด้วยนะคะที่ช่วยกันกดนะคะขอบคุณค่ะ
ดี
<laughs> ขอบคุณค่ะ พอละ
ถ้าหนึ่งเสหลักพัน
หนึ่งหมื่นแค่นี้ หนึ่งปีเชีย
เพิ่งสังเกตสีตาคือมาเขียวดีแท้ เกมนี้เล่นไงครับ เสื้อสวยมากครับ
ละ
อย่าท้าระบบนะครับ เล่นซ่อนแอบ
กับพี่ผมให้เม็ดเดียวครับ กับพี่ผมให้เม็ดเดียวพี่ ก็เฮียละ
เครัตคมเวอร์
ก็เฮียละ ผมพี่เล่นพี่ขอสอง ขอสองนัด ขอสองขอสองพี่ผมพูดเล่นผมเม็ดเดียว เออ
บิดตลอดอะ ห้าร้อยห้าสิบห้า
ไม่บิดไม่บิด
ผมหาที่ทุ่มมาขายนะ พันห้าร้อยห้าสิบห้า พ่อหนุ่มโรงไฟฟ้าเขาใจอ่อนยัง ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
หนูชื่นใจดิพี่คิดว่าไง ซื้อของแป๊บหนึ่งนะคะ เออ ผมก็อยากตุ๋ยคุณน่ะ
เคยหนึ่งสนมยอคอไม้หันอากาศลอ
ฮะ วันแมนครับ
วันแมนชะด้วย
โอ้ว้าวว่ะรอบนี้ว้าวว่ะ อุ้ยเฮ้ยไม่โดน อุ้ยว้าวอ่ะแม่งแม่งมันอิงหัวมันอิงหัวมันอิงหัวหลบมันอิงหัวหลบไอ้นี่ ไอ้นี่มันอิงหัวหลบ นี่แม่งจะไม่ออกมาเลยเหรอวะ เฮียแล้วไงเฮียแล้วไงเฮียแล้วไง เฮียแล้วไงจุ๊บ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 
ขอเสียงตกใจในจำนานาที
ไม่ได้
เก่งมาก
ยากจัดเลยอะ
โหล
โหลดีค่ะเล่นยากจัดเลยอะ อ่ะไม่ไม่ชุบอ่ะ อยู่ไหนอะ
ทำไมวันนี้มาคนเดียวครับ
ทำไมวันนี้มาคนเดียว ต้องให้มีแบบว่าหนุ่มมาแง่อุ๊ย โอ้โอ้
We are number one.
สุดยอด
<gasps>
ของเฟ
ขอบคุณน้องแพรวค่ะ
อย่าซื้อบ่อยครับ
มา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 ขอบคุณน้องแพรวค่ะมึงโอ้ใจหนึ่งอันค่ะ
น่ารักก